สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิป Luna Sea คลิปที่ สี่ร้อยสิบสี่ นะ วันนี้ Luna แปดแปดแปด ของเรามาอัปเดตข่าวสารของ Luna Sea เป็นหลักเลยนะวันนี้ นอกนั้นก็เป็นข่าวของ XRP ที่ได้ไปเกี่ยวข้องกับการเสนอร่างกฎหมายนะ เพราะว่าวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้เนี่ยนะตัวคณะกรรมาธิการด้านการเงินก็จะเห็นชอบร่างกฎหมาย ตอนนี้ตัว XRP นะชุมชน XRP นะตัว Coinbase นะหรือบุคคลที่เกี่ยวข้องกับตลาดคริปโตเนี่ยก็จะเดินหน้านะอ่า walk in เข้าไปสภาคองเกรสนะเพื่อเสนอร่างกฎหมาย อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งสำหรับ เรื่องของ Luna Sea ก็จะมีอยู่ สาม เรื่องด้วยกัน เรื่องแรกเนี่ยก็จะเป็นกรณีที่ Terraform Labs ตอนนี้นะอ้างคำพิพากษานะคดีของ XRP ว่าไม่ใช่หลักทรัพย์เนี่ยต่อศาลนะก็ไม่เกินคาดนะผมก็เคยพูดว่าเดี๋ยวเขาต้องมาอ้างแน่นอนนะซึ่งสุดทางแล้วเขาก็อ้างจริงๆ อีกอันนึงซึ่งเป็นผลดีกับ Terraform Labs หรือคดีของอ่าของโดมากๆเลยเนี่ยก็คือกรณีของทนายความเนี่ยได้ยื่นคำขอต่อศาลนะฮะเพื่อให้เรียกนะการซื้อขายนะของกระดาน FTX นะว่ามีการ short นะแทง short นะขา short นะ USTC หรืออ่าที่เกี่ยวข้องกับ Terraform เอ่อ Terra หรือไม่นะ Luna เนี่ยหรือไม่ อันนี้เนี่ยถ้าเกิดเขาส่งเอกสารมาให้นะหรือส่งรายงานมาให้ก็จะเป็นผลดีอย่างมากนะว่าสรุปแล้วจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นการโจมตีโดยการซื้อขายหรือเป็นการทุ่มตลาดนะมันเข้าข่ายทุ่มตลาดอ่ะหมายความว่าไปทำให้ตลาดมันเจ๊งนะพินาศนะก็แปลว่าเป็นการกระทำต่อละเมิดต่อบุคคลอื่นนะอันนั้นก็ว่ากันไปในเรื่องการ การซื้อขายตลาดหลักทรัพย์นะอีกอันหนึ่ง ซี อี โอ คนใหม่นะที่ผมพูดไปเมื่อวานนี้ได้พูดนะข้อความสำคัญให้สัมภาษณ์นะกับตัว นักข่าวนะแล้วก็มีข่าวพูดไปในทางที่ดีมากเลยฮะ พูดไปในทางที่ให้ความหวังนะนี่หรือว่า ซี อี โอ คนนี้จะเป็นดาวพฤหัสนะที่เข้ามานะความมืดมนกำลังจะออกไปหลัง สิบเจ็ด ตุลาหกหก เพราะว่าเขาต้องการที่จะฟื้นฟู นะไอ้คำนี้แหละแล้วก็บอกว่าจะร่วมกับชุมชนด้วยนะโอ้โหอันนี้ถือว่าเป็นการพูดที่ดีมากๆนะหรือตัวจริงจะมาแล้วนะเพราะว่าเขามาทำหน้าที่แทนโดไปชั่วคราวแต่ก็ยังไปเปิดอยู่ว่าถ้าโดนะสามารถเคลียร์นะคดีความต่างๆได้และชนะคดีเนี่ย ก็จะกลับมาเป็น ซี อี โอ ครั้งหนึ่งเพื่อพิสูจน์ตัวเองก็เหมือน นะโปรเจกต์ที่ล่มแล้วก็ไปผ่าน CertiK ในการตรวจสอบอย่างนั้นเองเราก็มาไล่ดูนะทีละข่าวทีละข่าว อันนี้นะก็เป็นข้อมูลนะจาก CoinGlass นะบอกว่ากองทัพนะฮะของ XRP เนี่ยนะ ตอนนี้เนี่ยก็ยกย่องสภาคองเกรสที่มีการแนะนำนะกฎหมายเพื่อป้องกันนักลงทุนนะแล้วก็มีการโจมตีอันนี้ตัว เซก เองเนี่ยค่อนข้างโดนลุมนะเออไม่รู้ว่าโดนพระเสาร์ทับหรือราหูทับไปแล้วนะสำหรับประธานกลตสหรัฐอีกอันนึงเป็นข่าวนะของ CoinGlass เหมือนกันนะว่าตัว Terra นะ Terraform Labs นะแล้วก็ Do Kwon เนี่ยได้อ้างคำพิพากษาของ XRP นะเป็นแบบอย่างในการยกฟ้องนะอ่าแล้วก็เป็นคนแรกนะอันนี้อันนี้ถือว่าเป็นอ่าเรื่องสำคัญนะเรามาดูเนื้อหาของข่าวนะฮะก็บอกว่า ข่าวด่วนนะตัว Terraform Labs และ Do เนี่ยอ้างคำพิพากษาของ XRP เพราะว่าคำพิพากษาเนี่ยเขาตัดสินว่าตัว XRP ไม่ใช่หลักทรัพย์ใช่ไหมฮะและอีกอย่างหนึ่งมันมีเงื่อนไขหนึ่งก็คือถ้าเกิดมันเป็นการระดมทุนเนี่ยอันนี้ก็เป็นหลักทรัพย์ ฉะนั้นแล้วเนี่ยเอ่อของตัว Terra เนี่ยมันไม่เข้า แก๊ปนะพอมันไม่เข้าแก๊ปเนี่ยมันก็จะไม่เป็นหลักทรัพย์นะเขาก็มองว่าข้อกล่าวหานะที่ว่า USTC เป็นหลักทรัพย์เนี่ยก็อาจจะไม่ใช่และอีกอย่างหนึ่งลูน่าเองเนี่ยศาลเกาหลีใต้ก็ตัดสินว่าไม่ใช่หลักทรัพย์ นะสอดคล้องกันอันนี้ก็ถือว่าเป็นผลดีถ้าเกิดศาลเห็นด้วยนะยกฟ้องไปอันนี้ก็ถือว่าเป็นการชนะคดีเป็นคดีที่สองนะถัดจาก XRP ซึ่งแช่แป้งมานานมากเลยอ่าอันนี้ก็ขอให้ตัดสินเร็วๆเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวทนายความเนี่ยก็ขอให้ยกฟ้องนะตั้งแต่กลางเดือนนะแต่ก็ไม่ยกฟ้องนะศาลก็อาจจะมองว่ายังไม่ถึงเวลาแต่อีกข่าวหนึ่งที่สำคัญอย่างมากเลยก็คือตัว Terraform Labs เนี่ยก็ได้มีการเรียกร้องนะให้ศาลออกหมายเขาเรียกออกหมายเรียกเอกสารเนี่ยจาก FTX นะให้ส่งข้อมูลการแทง short นะการซื้อขาย short นะขา short นะใน Luna USTC เนี่ย ด้วยนะถ้าเกิด ได้ข้อมูลว่าคนที่อยู่เบื้องหลังหรือนะฮะผู้ใช้คนไหนเนี่ยเป็นการซื้อขายเพื่อต้องการที่จะทุบตลาดเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งซึ่งเป็นข้อมูลสำคัญว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นความผิดพลาดของ Terraform Labs นะอันนี้ก็เป็นอีกข่าวหนึ่งที่จะถัดไป อีกอันนึงก็ธนาคารกลางสหรัฐเปิดตัวระบบการเงินนะการชำระเงินทันทีหรือ FedNow อย่างเป็นทางการอันนี้ก็เหมือนคล้ายๆใช้บล็อกเชนนะฮะก็ต้องดูกันไปนะเพราะว่ามันเป็นการใช้ระบบการเงิน อันนี้จะเป็นหลักแหล่งที่มาหรือเป็นประตูด่านแรกของ ซี บี ดี ซี ถ้าเกิดเขาจะทำเขาต้องรีบทำฮะเพราะว่าถ้าเกิดนะฮะ คืองี้ถ้าเกิดได้คุณโรเบิร์ต เอฟ เคนเนดีจูเนียร์เนี่ยเขาจะไม่ได้บอกตรงๆว่าเขาจะนะฮะ แบน ซี บี ดี ซี หรือไม่แต่เขาสนับสนุนนะแต่ถ้าเป็นอีกเจ้าหนึ่งอันนี้แบนเลยนะหมายความว่าถ้าสร้างขึ้นมาก็แป๊กนะฉะนั้นแล้วก็ต้องดูกันยาวๆอีกอันนึงเป็นข่าวอัปเดตนะของ เอ็กซ์ อี ซี นะซึ่งเป็นหนึ่งในตัวเหรียญนะก็มีการ DeFi นะในเอ่อ Exchange Exchange นี้นะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอันซึ่ง ก็มาแบบนิ่มๆนะ ผมว่า เอ็กซ์ อี ซี เนี่ยพัฒนาแบบนิ่มๆ ไม่ค่อยหวือหวา อีกอันนึงก็วุฒิสมาชิกสภาสหรัฐอเมริกาวุฒิสภานะ ของเขาก็มีวุฒิสภานะ สว สว นะ เตรียมการยื่นหรือแนะนำกฎหมายใหม่ จริงๆตัวนี้เองเนี่ยผมก็มองว่ากฎหมายพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวก็มีการให้ความเห็นชอบวันที่ ยี่สิบหก นี้ก็ต้องดูกันตอนต่อไป อีกอันนึงก็ Terraform Labs นะ ขอศาลนะ ออกหมายเรียกข้อมูลนะ กระเป๋า ของ FTX นะ ว่าใครเป็นคน short นะ จน USTC ล่มสลาย อันนี้ก็เป็นข่าวของ Bitcoin Addict นะ ก็มีการแจ้งบอกว่าเนี่ย Terraform Labs หรือทนายความเนี่ยกำลังขออนุญาตจากผู้พิพากษา เพื่อขอออกหมายเรียกนะ เป็นหมายเรียกนะ เป็นหมายเรียกนะฮะ หมายศาลนะ เอ่อ เรียกข้อมูลจาก FTX นะ ที่ล้มละลายโดยอ้างว่าข้อมูลดังกล่าวเนี่ยจะช่วยป้องกันการฟ้องร้องอะไรก็ว่าไป ซึ่งหลักฐานตรงนี้เนี่ยมีความสำคัญอย่างมากนะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้นะว่าใครโจมตีนะ แต่ถ้ามา แล้วถ้าเกิดมันได้ข้อมูลตรงนี้มาแล้วรู้เนี่ยว่าใครโจมตีเนี่ย อันนี้นี่จะเป็นข้อมูลสำคัญอย่างยิ่งที่จะให้ มีการยกฟ้องในอนาคตนะ ส่วนอีกอันนึงก็เป็นข่าวของ สยามบล็อกเชนก็บอกว่า Terraform Labs ได้นะ ส่งหมายเรียกข้อมูลนะ FTX เนี่ย อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกอันนึงนะที่ พูดว่า เออมีการนะขอข้อมูลนะ จริงๆก็เป็นการยื่นคำขอต่อศาลละฮะ ยื่นคำขอต่อศาล ให้ขอศาลออกหมายเรียกพยานหลักฐานนะ ก็วิธีพิจารณาก็คล้ายๆของประเทศไทยนะ ก็ยื่นคำขอนะ ถ้าศาลออกหมายเรียกเขาก็ต้องส่งมาตามหมายเรียกนะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะ ผมบอกเลยว่าคดีนี้เนี่ยจะทำให้เกิดความกระจ่าง กระจ่างว่าสรุปใครโจมตี Luna Sea นะ ก็จะล้างมลทินให้กับตัวโดด้วย Terraform Labs ด้วย สหราชอาณาจักรเองนะ ปฏิเสธที่จะกำกับดูแลคริปโตนะ ในลักษณะเดียวกันกับการพนัน แต่ตอนนี้เนี่ย ผมก็มองว่าในหลายๆประเทศเริ่มอนุวัตกฎหมาย คือ อังกฤษเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ภายใต้ เขาออกแยกตัวจากยุโรปเลยใช่ไหมฮะ ไอ้ตัวไมก้ากฎหมายไมก้าเนี่ยมันจะครอบเฉพาะไอ้พวกสมาชิกกันนะ อีกอันนึงนะสภานะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรฝ่ายรีพับลิกันนะก็มีการเสนอกฎหมายนะเกี่ยวกับการกำกับดูแลคริปโตนะเขาเข้าข่าวเขาบอกว่ารัฐบาลเนี่ยได้ขายบิตคอยน์ แปดพันสองร้อย บิตคอยน์นี่ที่ยึดมาได้นะไอ้ราคาที่ลงลงดำๆลงมาเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเขาขายตัวนี้นะ อีกอันนึงนักวิเคราะห์คริปโตเชื่อว่าด็อกคอยนะอาจจะพุ่งขึ้น หกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะหรือแตะอยู่ที่ สิบเจ็ด บาทในอนาคต อนาคตเมื่อไหร่คุณไปดูข่าวเองนะ เอ่ออีกอันนึงในการประชุมบล็อกเชนนะเขาบอกว่า หัวหน้านักพัฒนาหรือคุซาม่าเนี่ย จะกล่าวสุนทรพจน์เอ๊ะจะกล่าวยังไง หรือจะเป็นการเปิดตัวว่าบูทาลิกเป็นใครหรือเปล่าหรือคุซาม่าเป็นใคร มันอาจจะฮือฮาหวือหวาผู้แตกก็ได้นะเดี๋ยวรอดูไปแล้วกันนะฮะเพราะมันจะจัดขึ้นในกลางเดือนสิงหาใช่ไหม อินโดนีเซียนะเปิดกระดานเทรดแห่งชาตินะภายใต้กันกับการกำกับดูแลอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกอันนึงซึ่งสำคัญในการที่ทำให้เม็ดเงินนะที่คือเรารู้อยู่นะว่าคนที่อยู่บนโลกนี้เนี่ยเข้าตลาดคริปโตแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นยังมีอีกประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่มา เราเนี่ยเป็นพวกแรกๆอยู่ใน สี่เปอร์เซ็นต์ นี้นะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดมันเข้ามาเนี่ยพร้อมๆกันเนี่ยคุณคิดดูว่าเม็ดเงินมหาศาลทั้งโลกนะ มันจะไหลเข้าตลาดพวกนี้ถ้าเกิดการเทรดพวกนี้มันถูกกฎหมายเพราะอะไรมันเหมือนแทงหวยอ่ะมันแทงได้เร็วนะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็อาจจะมีคนเข้ามามากขึ้นเพื่อแสวงหากำไรนะอันนี้ก็เป็นข่าวบอกสภาผู้แทนราษฎรอเมริกานะแก้ไขร่างกฎหมายคริปโตอันนี้ก็ดูฮะเพราะว่ามันเป็นการผลักดันเพื่อจะให้ให้สภาเนี่ยออกกฎหมายเนี่ย นะฮะตามคำตัดสิน ว่าคริปโตไม่ใช่หลักทรัพย์เพื่อจะให้ เซก เนี่ยหน้าแตกฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดสภาเอาด้วยเนี่ยผมก็เชื่อว่าคดีอาจจะยกฟ้องพากันยกฟ้องลืมๆๆๆๆเลยล่ะนะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นผลดีกับ ยู เอส ที ซี Luna C ด้วยแต่จะไม่เป็นผลดีนะถ้าเกิดร่างพระราชบัญญัติ Stable Coin เนี่ยนะ กำกับดูแล Stable Coin แบบอัลกอริทึมของเราด้วยนะหรือบังคับให้ Stable Coin ต้อง peg ด้วยเงินจริงๆเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นผลร้ายนะครับเราก็จะมีปัญหา นะอันนี้เรามาดูนะฮะความเห็นของ ซี อี โอ ซึ่งถือว่าเป็นการปิดท้ายคลิปสำหรับวันนี้ ซี อี โอ คนใหม่นะที่ผมพูดไปเมื่อวานนี้เนี่ยนะเขาก็ให้สัมภาษณ์นะในสำนักงานข่าวต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นของคนนั้นคนนี้นะฮะแต่รู้สึกว่าสำนักนี้เนี่ยจะเขียนได้ละเอียดเขาก็บอกว่าเขาเข้ามาเป็นเพียงแค่ชั่วคราวนะแล้วก็จะเปิดประตูให้สำหรับโดในอนาคตถ้าโดกลับมา ซี อี โอ คนนี้เนี่ยนะครับซึ่งเป็น ซี อี โอ คนใหม่เนี่ย ก็มีภารกิจเขาก็พูดถึงว่าหลังจาก ยู เอส ที ซี เนี่ยที่มีการตึงไว้ที่หนึ่งดอลลาร์เนี่ยถูกโจมตีนะหลังจากนั้นมาเนี่ยชุมชนนะ ก็เข้ามา เสร็จแล้วเขาก็บอกภารกิจของเขาเนี่ยก็คือดำเนินการสร้างนะฮะเทอร่าใหม่ควบคู่ไปกับชุมชนอันนี้ ซี อี โอ คนใหม่เขากล่าวนะก่อนที่พวกเขาเนี่ยจะนะก่อนที่มันจะมีการพังทลายของไอ้ไอ้ตัว Luna ยู เอส ที ซี ลงมาเนี่ยนะเนี่ยก็เป็นที่ผ่านมานะเขาก็บอกว่าอาจได้รับการตรวจสอบอย่างยิ่งเขาว่ากันไปเนะเขามีพนักงานเท่านี้นะชุมชน นะต้องการสร้างมาสร้างเทอร่าใหม่โดยมีโดหรือไม่มีโดจริงๆแล้วเนี่ย วัตถุประสงค์จริงๆคือเราต้องการบริษัทที่เข้ามา support ในเรื่องการเงินที่จะใช้ในการ peg จริงๆวัตถุประสงค์หลักของเราเนี่ยผมก็มองว่าเออถ้าเกิด ซี อี โอ คนนี้นะ บอกเอ้ยจะฟื้นฟูนะอ่าไม่สร้าง stable coin แข่ง ก็คือหมายความว่า Luna สอง ก็ไม่สร้าง stable coin แต่ต้องการฟื้นฟูแม้ว่ามันจะใช้ระยะเวลานาน ฟื้นฟูแต่ไม่ใช้เวลานาน เขาก็อาจจะหยิบยื่นนะฮะเงินทุนที่มีอยู่ สี่สิบห้า ล้านเนี่ยนะฮะให้มา peg ก็ได้ง่ายๆนะ เพราะตอนนี้เนี่ยเขาเป็น ซี อี โอ ใช่ไหมแทนโดนะเป็น ซี อี โอ แทนโด หลังจากนี้มาชุมชนก็เอ้ย นี่ไงนะมันมีเงินที่อยู่ใน Terra Foundation Guard เนี่ยอยู่ สี่สิบห้า ล้านเนี่ยนะเราร้องขอเงินก้อนนี้เนี่ยเพื่อมา peg นะ Luna Sea ได้ไหม ในเมื่อคุณต้องการอยากจะฟื้นฟูร่วมกับชุมชนแล้วนะเราก็มาขอเงิน ถ้าเขาบอกว่าเออเห็นด้วยนะอ่าเราก็โอนเงินให้คุณเนี่ยมันก็จะเป็นผลดีอย่างมากเลยนะ เพราะอะไรเพราะว่าแทนที่เราจะไปหรือร้องฟ้องกับโดนะซึ่งกำลังติดคุกอยู่ประมาณ สี่ เดือนเนี่ยที่มอนเตเนโกรเนี่ยเราก็คุยกับ ซี อี โอ คนใหม่ ซึ่งก็แปลกนะ พอ ซี อี โอ คนนี้ขึ้นมาเนี่ยบรรดาพวกนักพัฒนานะฮะ Luna Sea ยู เอส ที ซี เนี่ยก็ไปกดติดตาม ซี อี โอ คนนี้นะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็มองว่าหลังจากนี้นะก็อาจจะเป็นเขาเรียกว่าฟ้าเปิดนะให้กับ Luna Sea ยู เอส ที ซี ไหมที่จะ connection กับคนที่สร้างมันขึ้นมาหรือบริษัทที่สร้างมันขึ้นมา แล้วต่อมาเนี่ยชุมชนเข้ามาดูแลนะผมก็มองว่าเออนี่ก็อาจจะเป็นข่าวดีในอนาคตสำหรับสำหรับ ซี อี โอ คนนี้ก็ได้นะ หรือไม่งั้นเนี่ยเขาก็ตัดสินใจไปโดยเป็นนอมินีของโดนะก็อาจจะทำงานให้ไปนะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็มองว่าสิ่งที่เขาพูดว่าจะร่วมกันฟื้นฟูนะจะร่วมกันกับชุมชนเนี่ยก็ถือว่าเป็นคำพูดที่ดีนะสำหรับเรื่องนี้ อันนี้ก็เป็นข่าวปิดท้ายที่ผมเอามาอัปเดตนะก็มีอยู่ สาม เรื่องด้วยกันนะที่ผมว่าเป็นสิ่งดีๆที่มาสำหรับข่าวนี้คือหนึ่งนะ Terraform Labs อ้างคำพิพากษาของ XRP ในการขอให้ยกฟ้องว่า Luna Sea ยู เอส ที ซี ไม่ใช่หลักทรัพย์นะเป็น Stable Coin นะฮะ Terra อ่า Terraform Labs นะยื่นคำขอให้ศาลออกหมายเรียกนะ FTX ข้อมูลในการซื้อขายแทง short แทง long ในช่วงวันที่เท่านั้นเท่านี้เนี่ยนะฮะจากจาก FTX นะเพื่อมาพิสูจน์ว่าเฮ้ยจริงๆ แล้วคนที่โจมตีเนี่ยคือใครนะ ซี อี โอ คนใหม่นะของ Terraform Labs ได้พูดนะได้แถลงการว่าจะดำเนินการสร้างนะฮะ Terra ใหม่ควบคู่ไปกับชุมชน นี่ถือว่าเป็นอีกข่าวหนึ่งซึ่งสำคัญสำหรับวันนี้สวัสดีครับ